หลังจากไม่ได้เจอกันนานนับเดือนนะครับ หรือตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ ผมกลับมาแล้วนะทุกคน ตบมือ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  แล้วก็ได้มาสคอตใหม่ อีกแล้วนะ มาสคอต มาสคอตเก่ากูจำการแต่งตัวไม่ได้แต่กูจะไปดูอยู่ แล้วค่อยไปแต่งตัวใหม่ ส่วนคลิปนี้นั้นผมก็จะมา บอกความสามารถของแก๊ง Power Ranger สี่สีสี่สไตล์กันนะครับ ว่าแต่ละคนมีความสามารถอะไรบ้าง ยังไม่ได้บอกเลยนะ เริ่มจากชื่อกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้สมชายที่ผมชอบเรียก ส่วนอันนี้คู่หูมันนะ สมพงษ์นะ ส่วนไอ้นี้ไอ้ส้ม หรือกูจะเรียกปื๊ดก็ได้ แต่กูจะเรียกส้ม แต่บางทีกูจะเรียกปื๊ด จะไอ้ส้มนี่แหละ ส่วนอันนี้ก็แอปเปิล หรือจัสตินนะเอ แต่กูจะเรียกแอปเปิลนะ ส่วนความสามารถของไอ้สมชายเนี่ย เอิมป้านึงคิดแป๊บ ความสามารถมันก็คือ ถ้าร่างกายยังเหลือเซลล์ส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ มันจะสามารถกลับมาใหม่ได้เว้ย อย่างอาจจะมุด กูแตกอย่างเงี้ย แล้วก็แบบดูนะ แล้วก็จะกลับมาใหม่อย่างนี้เลยนะคะป้ายนี่เห็นไหม นี่ ส่วนอันนี้บอกไปแล้วนะ ก็ไม่ใช่แน่ ต่อมานะครับ ไอ้ปื๊ดนะครับ ความสามารถคือสมองนะครับ ฉลาดนะไอ้เหี้ย ฉลาดแบบ ฉลาดแบบ สามพันล้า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 นไอคิวอะก็เหี้ยละ สามพันล้านไอคิวแค่แหละ เวอร์เกิน โอเค ความสามารถมีแค่นี้ ฉลาด ต่อมานะ ส่วนไอ้นี่บางคนยังไม่รู้มันเป็นอมตะนะครับ แค่มันโดนปลดอมตะ พูดภาษาสัตว์ประหลาดได้ด้วยนะครับ ถ้าคุยกับสัตว์ประหลาดนี่คือรู้เรื่องเลยนะ สมพงษ์คนเดียว จบ เป็นอมตะ โอเค โอเค คนสุดท้ายละ คาถาแยกเงาพันล่าง คาถาอึด มันอึดนะ เผื่อบางคนยังไม่รู้ เดี๋ยว คาถาแยกเงา โอเค คนไหนก็คือตัวจริง <laughs> โอเค โหทิ้งออกให้หมดนะ แค่นั้นแหละ ก็คาถาแยกเงาพลังแล้วก็อึด ส่วนอันนี้ก็จะมีแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้แอนิเมชันก็จะคือ ปีนเขาไปด้วยกันเถอะนะอาปุ่นเออ ทุกคนวันนี้เราจะไป หาน้ำฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามกันเลยนะทุกคนโอ้ อาเท้ากูชิบละ ทางมันเดี๋ยวทุกคนไปกันดีกว่า ไปกันใครจะไปคนแรกล่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ผมมาแล้วครับ เออกูไปก็ได้ว่ะอู้ แมว อืมงั้นเดี๋ยวกูไปตาม แมวโอ้ขาหัก เออ ผม เออกูไปได้ก็ได้ไก รอผมด้วยเออ เท้าหัก อ้าวเจ็บ ไปแล้ว โอ้ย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  อืมเดี๋ยวฉันจะสร้างยารักษาให้แล้วกัน โอเคฉันได้ยารักษาแล้วขอรักษาเลยแล้วกัน วิ่ง โอเคไป ไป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 กันต่อ ไปเดิน อ่าฉันลืมทำเผื่อตัวเอง ฮ่าฮ่าอย่างนั้นแหละงูบาย โอ้ เห็นไหมศาสตร์เวรกรรมตามทันดีคุย เฮ้สมพงษ์นายเป็นอมตะนะนายต้องแบกพวกเรา แบกเหรอ ก็ได้ขึ้นมาขึ้นมา อยู่ระวังระวังกันหน่อยนะพวกแก พวกแกเนี่ยไม่ได้เบาๆเลยนะ หนักนะเว้ยเห็นไหมแค่แค่จะเดินตัว หัวก็แทบจะไม่ไปตามอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยไปไปโอ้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 คว่ำคว่ำคว่ำ โอ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย ฉันขี้เกียจเปิดโหมด speed นะเว้ยไม่งั้นพวกแกจะตายกัน เออ ไม่มีใครมีเคลื่อนย้ายพริบตาเลยเหรอวะ ก็แกไง ไม่เอาเว้ยเดี๋ยวมันไม่ตรงปกนะ คือล้ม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  เออ ก็ได้วะ อ่าทุกคนเรามาถึงแม่น้ำกันแล้ว ฉันจะพาพวกแกลงน้ำนะ ยาย ปะหนึ่งปะหนึ่งปะหนึ่ง แต่ฉันจะสร้างร่มชูชีพให้ทุกคน อ่ะ เพื่อนเราหายไปคนหนึ่งแล้ว ไอ้เหี้ย แร่ส้มมันสลบไปแล้วไง และฉันจะแบกพวกนายไปถึงฝั่งไหม ฉันเห็นแล้วมันใกล้ถึงแล้ว โอ้ยตายตายแล้วตาย บาดเจ็บกันหมด จะได้ตายก็เพราะอย่างนี้แหละ แต่แกไม่เคลื่อนที่ไปต่อทำไมต้องปล่อยให้ลำบากก็แค่ว่าจะพาพักซะหน่อยอะ เห็นไหมแอปเปิลตายเลย ช่างมันสิว่า โอ้ โอ้โอย ลอยละลิ้ว อย่าบังสิเฮ้ย อ้าแม่งสลบกันหมดละ อ้าชิบชิบหาย เหลือไอ้ส้มคนเดียวมันต้องมาทรมานอยู่กับกู อ้าวเชี่ย หัวหาย จ้างมันแล้วกัน แมว เป็นไงฉันแบกพวกนายจะมาถึงนี่ได้อะ สวยไหมล่ะเป็นไงฉันเก่งใช่ไหม ไอ้เก่งนะเก่งอยู่เว้ย แต่มึงทำพวกกูตายไง อืมมานี่ คนละหมัดเลยมา หลบให้ คนสองมาเลยจัด มึงทำกูตายกับแอปเปิลนะ อึ ว้ายกูดิจิตอล ดิจิตอลเหรอ ดิจิตอลเหรอ ฮะมึงดิจิตอลมึงดิจิตอล แต่ละตัวแหลกหมดแล้ว กูขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะต่อยมึงอย่างสาสมใจ ใช่ สาสมใจ สาสมใจ กูดูดพลังแม่ง อืมสาสมใจ กูว่าพวกเราเล่นกันมากพอแล้วว่ะ เนอะ แต่กูขอคืนนะไอ้อมตะ เพราะว่า มาโปง เอาไป ลอยประทับ ถ้ากูไม่อยู่พวกมึงก็ต้องไม่ ก็ไม่ได้อยู่หรอกเว้ย ขอบี้สมชายก่อนเลย ต่อยคนแรก อมตะสัตว์ที่ปะกวยนึกว่าดีโมหนีบี้แม่ง บี้แม่งเดี๋ยวฟื้นคืนขึ้นมา อืมเซลล์ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอะไรเหี้ยมา เชี่ยหนังเหนียวจังวะ อยู่แล้วผมเป็นสมชายไม่ใช่เหรอวะ ได้เวลากูเปิดโหมด ulti ละโหมดโหมดโปรโหมดเทพเจ้าเสกดาบขึ้นมาเทมแทงไอ้เหี้ยและแทงตัวเองตาย แค่นี้แหละ โอเคสำหรับ ผู้ชมที่น่ารักและเคารพนะครับ จุ๊บมั่ว bye bye กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ไม่รู้จะทำอะไร แค่กลัวจะไม่ติดตามกันแล้ว โอเคแค่นี้แหละ บ๊ายบาย